อันนี้เปิดเครื่องมานะครับ เริ่มต้นที่เราจะใช้งานเนี่ยเอาแบตเตอรี่เนี่ยไปชาร์จให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ในกล่องจะมีเครื่องชาร์จให้นะครับ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปในรังถ่านดูขั้วบวกขั้วลบให้ดีนะครับ ใส่ให้ถูกขั้ว เสร็จแล้วก็เอามาเสียบเข้ากับตัวกล่อง ส่วนตัวเจลเนี่ยเราก็เอาน้ำยาเติมลงไปนะครับ ใส่ลงไปใส่สายยางลงไปนะครับ ให้อยู่ในเจล เสร็จปุ๊บ เราเปิดเครื่องครับ เอามือรองเนี่ยปุ๊บมันยังไม่ออกมาทันทีนะครับ มันจะเริ่มดูดนะสังเกตว่าน้ำยาเนี่ยมันจะเริ่มดูดขึ้นมา แล้วมันก็จะตัดนะครับ ประมาณ 2 วินาทีเราต้องดึงมือออกเข้าใหม่ ครับ ประมาณ 2 วินาทีน้ำยามันก็จะเริ่มดูดขึ้น มาเรื่อยๆ จนน้ำยาเริ่มไหล ก็เสร็จใช้งานได้พร้อมใช้งาน นะครับ จากนี้เราก็ปิดฝาได้เลย นะครับปิดฝาก็ใช้งานได้ทันทีครับ แค่เอามือมาลองไว้อยู่ข้างใต้ท่อแค่นั้นเอง ให้มันอยู่ในระหว่างเซ็นเซอร์กับท่อ ครับเครื่องก็จะทำงานได้เลยนะครับเรื่องการดูแลรักษาไม่ยุ่งยากทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ในกล่องทั้งหมด ทั้งแบตเตอรี่เราสามารถยกไปไหนก็ได้จะแขวนก็ได้ครับ เราก็เจาะรูตรงนี้ นะครับ กดลงไปหาอะไรแข็งๆเอาไขควงกดลงไปให้มันหักพลาสติกตรงนี้หักเราก็แขวนได้ หรือจะตั้งโต๊ะ ตั้งเคาน์เตอร์ ตั้งเก้าอี้ตั้งโต๊ะตั้งอะไรก็ได้ แขวนกำแพงก็ได้นะครับ อันนี้แค่วิธีการใช้งานก็ง่ายๆ แค่นี้เองเนี่ยนะครับ